สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนเส้นทางรักโอ๋-ภัคจีราทายาทห้างทองก่อนแยกทางสินสอดสุดอลังการช็อกกันทั้งวงการหลังจากที่นักแสดงนางแบบพิธีกรหญิงชื่อดังโอ๋-ภัคจีราออกมาประกาศข่าวกลางดึกว่าตอนนี้ได้ลดสถานะกับเฟียส มธุกร พัสวงศ์แล้วเรียบร้อยปิดฉากชีวิตคู่ สิบสาม ปีเหลือไว้แค่เพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้นหากย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่นั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากบ่มเพาะกันมานานกว่า สาม ปี ก็ได้จัดงานวิวาห์อย่างยิ่งใหญ่ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลโดยฝ่ายชายได้หอบสินสอดทองคำ สองร้อย บาท พร้อมด้วยเงินสดจำนวนหนึ่งชุดเครื่องเพชรและแหวนเพชรสี่กะรัตมีแขกมาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนจะเรียกว่าเป็นงานแต่งที่อลังการที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้เพราะนอกจากสื่อไทยจะให้ความสนใจแล้วงานแต่งงานของทั้งคู่ยังได้ตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ชื่อดังของประเทศจีนอย่าง Asia News Time พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วยซึ่งหลังจากแต่งงานทั้งคู่ก็ได้ไปฮันนีมูนกันที่อิตาลีโอ๋-ภัคจีราและเฟียส มธุกรรู้จักกันผ่านการแนะนำของน้องสาวฝ่ายชายคือโมนภัสนันซึ่งดาราสาวได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าที่โอเลือกที่จะแต่งงานกับพี่เฟียสเพราะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเขายอมเราทุกอย่างให้อภัยและมีจิตใจที่ดีต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ๋-ภัคจีราและเฟียส มธุกรได้มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนพร้อมตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องแสนดีเด็กหญิงแสนดีพัสวงศ์ทั้งนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเคยมีข่าวเมาส์เพจข่าวชื่อดังออกมาโพสต์คำใบ้ว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งเลิกกันเงียบเงียบแต่ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกฝ่ายหญิงเป็นสาวมั่นทำงานไม่ค่อยลงรูปสามีแต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันคือสร้างภาพส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้วโดยที่ทั้งโอ๋-ภัคจีราและเฟียส มธุกรจะลงรูปคู่และแคปชั่นสุดสวีทสยบข่าวรักร้าวกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาดาราสาวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าได้เปลี่ยนสถานะกับสามีเฟียสแล้วและไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ